ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษสำหรับชาวราศีเมษคนดูคลิปนี้ และชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเช่นคุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีสิงห์คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษ คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 28 นะครับ เดือน 7 กรกฎาคมนะครับ 2564 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลรวม 7 วันนะครับ อันนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือ ดาวเนปจูนสุริยรังสีกับดาวทิพย์แอดเมตอสเท่ากับ จุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า สาธารณชนเปลี่ยนสภาพไป เข้าไปอยู่ในสภาวะความเป็นอยู่ใหม่ อันนี้เนี่ย เราจะมาดูตรงนี้นะครับ ทุกราศีเลยนะครับถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศานะครับ22องศาราศีเมษ22ลิปดานะครับเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น90 80 70ลดหลั่นกันไป คราวนี้เนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดนะครับจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องโชคดีๆนะครับ จะมีอะไรบ้าง จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ดวงนะครับก็คือดาวทิพย์แอเมตอสกับดาวเนปจูนนี่นะครับ center ตรงกลางเนี่ยเราเรียกว่าศูนย์รังสีตรงกลางเป๊ะนะครับ คราวนี้ที่ผมบอกว่า22องศาราศีเมษ22ลิปดาเนี่ย ก็ได้รับอิทธิพลของ ตัวนี้ครับราศีธนู ก็คือดาวพฤหัส ก็คือช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อต่างประเทศหรือการติดต่อกับ คนที่อยู่แดนไกลหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการขยายตัวเรื่องงานเรื่องความสำเร็จ บางคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีการติดต่อช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะได้รับความสำเร็จ บางอย่าง ที่มีมากขึ้นกว่าเดิมได้ เช่นสมมุติว่าคุณ ขายของใช่ไหมปกติคุณขายของยกตัวอย่างง่ายๆนะ คุณอาจจะขายของได้วันละ1,000 บาทถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะขายได้1,500 บาทอย่างเงี้ยต่อวันอย่างเงี้ยก็ได้นี่คือการยกตัวอย่าง เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็เรื่องของการขยายตัว คราวนี้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบ ดูดวงแบบโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจง ดูขำๆ ขำกิ้งอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้มาทำคลิปแบบนั้น คือผมมาทำคลิปนี่เจาะจงนะผมเจาะจงว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน 100% บวกลบ แต่คุณไม่ต้องมาเชื่อผมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะผมอยากให้คุณ ไปพิสูจน์กับผมไปเลยคุณจะได้หายข้องใจ คุณเอากระดาษปากกาจดที่ปฏิทินคุณเฝ้ารอจดจ่อแล้วคุณสังเกตช่วงนั้น เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ถ้าคุณไม่จดคุณไม่สังเกตคุณก็ไม่ได้ไปพิสูจน์กับผม เพราะผมพิสูจน์มาแล้วผมถึงมาทำคลิปแนวนี้ คือไม่งั้นผมไม่กล้าระบุวันหรอก คือแบบ อันนี้พูดจริงๆนะ คือแบบพิสูจน์มาแล้วเฮ้ยมันก็เกิดนะมัน เราก็มานั่งคิดว่าช่วงนั้นใช่มันเกิดอ่ะ มันก็ครั้งแรกเราก็ไม่อยากเชื่อแล้วก็ลองหลายครั้งลองเยอะมาก ลองกับตัวเอง จนมีความรู้สึกว่า มันน่าอัศจรรย์เลยมันเนี้ย ก็เลยมาทำคลิป นะให้ทุกคนได้ดูป้องกันไง ถ้ามีเรื่องไม่ดีคุณก็ได้ระวังนะถ้ามีเรื่องดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้แบบตักตวงผลประโยชน์ กอบโกยให้มากที่สุดเพราะโอกาสดีๆบางครั้งมันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆแบบนี้ คือแบบ เพียงว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ คนที่ดู100 คนก็100อาชีพสิ่งแวดล้อมคุณเพื่อนฝูงเจ้านายมีทั้งคนดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผมย้ำเลยว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณต้องไปพิสูจน์กับผมคุณจะได้หายข้องใจ นะ แล้วก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ที่คุณยังไม่ทอดทิ้งผม คุณยังให้การสนับสนุนผมอยู่ ผมขอขอบคุณจริงๆจากใจ ผมจะบอกให้ว่า อยากให้คุณภูมิใจกับผมเลยว่า คุณคือผู้ผลักดันที่ทำให้ผม มีเรียกว่าไง มีพลังที่มาทำคลิปดีๆให้ เพราะว่าคนเขาจ่ายตังรายเดือนเขารอคลิปเราอยู่ไง คือเราก็ต้องแบบขยันใช่ไหม แล้วก็ข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่องคุณแอดไลน์มาหาผมผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณเนี่ย ฟรีมูลค่า 444 บาท จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ คุณสามารถดูคลิปได้สูงสุด5ราศีเลยนะ แล้วน้อยสุดเนี่ยก็คือ3ราศีเพราะว่าจุดเจ้าตาของคุณมันคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณมันคือ GPS ของคุณบนโลกใบนี้ แล้วมันยังไงมันดูไงมันก็แม่นเพราะมันคือของคุณ นะอันนี้ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเดียวอีกช่องนึงคุณไม่ได้เป็นเนี่ย คุณอาจคิดว่าวันที่เป็นสมาชิก วันที่เกิดเหตุการณ์มันจะเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ผมก็เลยมาบอกอะไรมาเนี้ยเผื่อคุณจะแบบเป็นสมาชิกช่องหนึ่งคุณก็ได้สิทธิ์นะฟรีมูลค่า444 บาทคุ้มมาก นะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาหลงทางกับชีวิตคุณ เราคิดดูเดี๋ยตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่30 40นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันหลงทางมันอ้อมโลกมานานแค่ไหนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ทิศทางเราแบบเนี้ย แล้วก็ คนที่เป็นสมาชิก ข้อดีคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30 วัน ระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคลิปนี้คุณก็จะได้ดูล่วงหน้าก่อน3วัน5วันบวกลบ คลิปที่คุณดูอาจจะมีจอมืดมีสะดุดมีโฆษณา ผมไม่มีทางเลือกจริงอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยเพราะถ้าเกิดผมทำให้คุณดู เหมือนแบบที่สมาชิกดูคนที่เป็นสมาชิกรายเดือนใครเขาจะมาเป็นสมาชิกรายเดือน ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษโปรดเข้าใจผมด้วย ทำไมต้องมีการเปิดรับสมาชิกช่อง บางคนอาจจะสงสัย ฉันก็เคยดูฟรีมาตลอดทำไมต้องมาเสียตังค์ดู คือถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ย ยอดวิว YouTube อะ ดู 10,000 วิวอะ ก็จะได้เงินประมาณ1เหรียญดอลลาร์30 บาทอะ แล้วคุณคิดดูนะคลิปผมเนี่ยผมทำแบบแนวแบบเอาความจริงมาพูดอะ แนววิชาการมาอธิบายมีเหตุมีผล มันก็เหมือนคุณไปเรียนหนังสือ เรียนไปติวเพื่อติวสอบอะ คลิปแบบนี้มันก็จะมีพวกจอมหงวนที่สอบแบบจอมหงวนแบบเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ย นะสอบจอมหงวน มันก็จะมีแต่พวกจอมหงวนที่เขาสนใจมาดู แล้วยอดดูมันก็100วิว200วิว300วิว คุณว่ามันจะได้เงินจากค่าโฆษณาเท่าไหร่75สตางค์มั้ง1 บาทมั้ง ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5 บาทมาต้มกินเลย คือ เงินค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ รายเดือนเนี่ย100ช่อง Uranian YouTube แบ่ง 70% ให้เราใช่ไหม ช่อง Uranian Line YouTube แบ่ง รายเดือนให้เราเนี่ย70% ก็80 บาทก็ได้ประมาณ50 บาท ก็คือ120 บาทเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะ เงินนั้นไปไหนผมจะอธิบายให้ เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อในการทำคลิปให้ดู ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า มาทำสิ่งที่ดีให้ได้เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย คือที่ผมอธิบายแบบละเอียดมากเลย อธิบายเหตุผลว่าทำไมคลิปต้องเป็นแบบแนวนี้ นะ ซึ่ง เรียกว่ายังไง การที่ ผมมาอธิบายเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผม อาจจะแบบหมั่นไส้ผมมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ เข้าใจเหตุผลที่ทำไมต้องทำคลิปแนวนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาบอก นะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะเห็นใจผม แล้วก็คงจะเข้าใจผม นะ โอเคไหม หรือว่าบางคนบอกว่าถ้าทำงานองค์กรเนี่ยเป็นยังไง ก็คือช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นเรื่องของความสำเร็จของเรื่องงานของคุณ หรืองานที่คุณทำเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการขยายตัวหรือคุณอาจจะต้องไปทำงานหน้าที่ใหม่ที่ เหมือนแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าเดิม เป็นงานที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณทำแล้วเนี่ยสามารถที่จะแบบ มีความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิมได้มากขึ้นกว่าคนเก่าที่ทำไว้ หรือคุณอาจจะแบบ เป็นเรื่องของการคิดค้นบางสิ่งบางอย่าง เพราะดาวพฤหัสก็หมายถึงเรื่องของความรู้ความสำเร็จได้ด้วย เช่นคุณอาจจะ แก้ปัญหาบางอย่างที่ยากๆอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะแบบทำได้ดี ดีกว่าเดิมดีกว่าเก่า ดีกว่าคนเดิม ดีกว่าก่อนดีกว่าก่อนหน้าที่คุณเคยทำแบบนี้ก็ได้นะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดตัวนี้ Native Admetos Admetos ก็คือสภาวะต้นทุนเดิม สภาวะกดดัน การบีบคั้น แล้วก็ Native Admetos อยู่ที่ 7 องศาราศีมิถุน 29 ลิบดา ได้รับอิทธิพลของตัวนี้ครับ ของราศีมิถุนก็คือดาวพุธ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นคุณจะมีเรื่องการติดต่อ การเดินทางหรือเรื่องเอกสารสัญญาบางอย่าง ที่เรารอคอยไว้ ถึงแม้ เราอาจจะมีความรู้สึกจดจ่อ ฉะนั้นเนี่ย คุณต้องมาดูดาวกำเนิดคุณ เพราะว่าดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตเรา ดาวกำเนิดวงในสีฟ้าเนี่ยมันมาได้ไง มันก็มาจากดาววงนอก ตอนที่แม่เราคลอดเราออกมา มันก็จะกลายมาเป็นดาวกำเนิดของคุณวงในสีฟ้า บางคนถามว่าเมื่อไหร่จะรวย คุณก็ดูดาวกำเนิดคุณ ไม่จำเป็นต้องดูดาวพฤหัส ดูดาวดวงอื่นประกอบได้ด้วยกับโครงสร้าง ที่ในด้านบวก แล้วก็สมการ a บวก b ลบ c ในดาวกำเนิดของคุณ ก็สามารถที่จะตอบว่า เฮ้ยคุณทำอาชีพไหนแล้วจะประสบความสำเร็จแบบนี้ บางคนถามว่าเมื่อไหร่จะมีความรักที่ดี เพราะว่าเจอแต่คนหลอกลวงเงินฉันก็มีเยอะแยะอยู่แล้ว ความสำเร็จเรื่องงานฉันก็หน้าตาดี ไม่เจอคนหลอกลวง คุณก็ต้องมาดูดาวกำเนิดคุณ ไม่จำเป็นต้องดูดาวศุกร์ดาวดวงเดียว ดูดาวดวงอื่นประกอบได้ หรือสมการ a บวก b ลบ c ของคุณมาเจออะไร สมการที่มันแย่ๆ เช่น สมการที่แย่ๆ เช่นแบบ อาทิตย์คิวปิโดฮาเดสอย่างเงี้ย ก็สมการที่การแต่งงานด้วยความประอืดประอมน่าสมเพชกับหมู่คณะชั้นต่ำเงี้ย คือบางคนแบบมีในดาวกำเนิดเนี่ย คุณก็จะอาจจะเจอแบบประเภทที่แบบว่า ทุงขุมชน จริงๆฉันไม่ได้รักหรอกแต่แต่งงานไปก็เพราะว่าไม่มีจะกิน หรือโดนผู้ใหญ่พ่อแม่บังคับ หรือแต่งงานไปแล้วเขาไม่รักเราทิ้งเราไป คือมันก็จะเจอลักษณะแบบนี้ หรือแต่งงานไป อีกคน เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราแต่งงานผู้ชาย ผู้ชายอาจจะไปชอบผู้ชายอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมฉันต้องมาเจอแบบนี้ยกตัวอย่างนะ คือมันก็จะมีคุณต้องมาดูดาวกำเนิดคุณมันจะมีสมการพวกนี้อยู่ มันก็จะเหมือนเราแบบตรวจเอาเลือดไปตรวจอ่ะเอ้ยคุณเป็น เบาหวานไหมไขมันในเลือดเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเข้าห้องแลบอะ ดาวกำเนิดมันก็จะเป็นคำตอบสุดท้าย ฉะนั้นเนี่ยสมการวันนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นสมการที่ คุณอาจจะเหนื่อยนะ แต่คุณต้องมาดูดาวกำเนิดคุณ ถ้าดาวที่มันอยู่ในดาวกำเนิดที่มันอยู่ในราศีธนูของคุณเนี่ย ถ้ามันมีดาวอังคาร ดาวเสาร์เนปจูนยูเรนัส คุณอาจจะพบกับความเหนื่อยยาก แต่ถ้า มีดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวพลูโต ดาวพุธยกตัวอย่างนะ คุณอาจจะพบกับ ทุ่งลาเวนเดอร์ โรยด้วยกลีบกุหลาบ พรมแดงปูแบบนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณอาจจะแบบ วิ้งวิ้งแบบวินวินได้อะไรมาแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายนี่ผมก็เลย บอกคร่าวๆให้คุณแบบไปต่อยอดดูดวงคุณเองได้ นะ แล้วก็เป็นความรับผิดชอบที่คุณจะต้องเข้าไปทำ เช่นอย่างที่ผมยกตัวอย่างหน้าที่ใหม่ ความรับผิดชอบบางอย่างใหม่ ที่เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำและหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า ดาวทิพย์แอมเมตอเนี่ยก็คือทำมุม0 องศากับดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของกิจกรรม ความตื่นเต้นการ active ที่คุณจะต้องเข้าไปทำมีส่วนร่วม แล้วก็การมีส่วนร่วมในดาววงนอกที่โคจรจริงในวันนั้นก็จะมี จุดเจ้าชะตาตัว node ความสัมพันธ์ อันนี้ node เนี่ยเขาอยู่ที่9องศาราศี มิถุน1ลิปดาได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ดาวจันทร์ก็จะหมาย จันทร์กับจุดเจ้าตาจันทร์ก็คือเหมือนกัน แต่ว่าในดวงยูเรเนียนเนี่ย จุดดาวจันทร์เนี่ยก็คือจุดเจ้าตาตัวหนึ่ง ซึ่งจุดนี้ก็จะหมายถึงว่า คุณจะ มีการติดต่อแล้วคุณจะได้ของที่คุณถูกใจบางอย่าง เพราะว่า